คิวบางกรวย
กราบสบายดีสวัสดีพ่อพี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปานี สาวลาว มื้อนี้มาพบพ้อกับน้องปานีคือเก่าเนาะพ่อพี่น้อง ต่อจากคลิปนะเนาะ จากที่คลิปนะเฮารีวิวนาเนาะพี่น้อง มาต่อกับการดำนาเนาะ บัดนี้ไฮ่โคตรใหญ่อลังการเลย ป้า สิแล้วอยู่บ่มื้อนี้ บ่แล้วก็บ่เป็นหยัง ดำอยู่นี่เนาะพี่น้องเอ้ย สู้ๆ แล้วตอนนี้เฮาก็สิลงไปดำนาเนาะพี่น้อง บ่มีขาตั้งกล้อง จักสิให้ไผจับเนาะ ถ้าว่าผู้หนึ่งจับ แล้วก็ผู้หนึ่งก็ต้องขาดดำนา แต่ว่าเฮาก็สิแบบจับแล้วบ่อนใดดำเฮาก็แบบ มันหลายนาทีเติบ เฮาก็หยุดไว้เนาะพี่น้อง <laughs> จนแล้วไฮ่นี้พุ้นแหละเนาะ เฮาก็สิพาพ่อพี่น้องมาเบิ่งมาชมนำกันเนาะพี่น้อง ก่อนเบิ่งคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องปานีเฮ็ดคลิปใหม่ต่อไปนะเด้อ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องปานี สาวลาว มื้อนี้เฮาก็มาแล้วพี่น้อง สิมาดำนานำกันเนาะ ไฮ่โคตรใหญ่เลย เฮาก็สิให้อ้ายและจับให้เนาะ เพิ่นไถนาหากันแล้ว <laughs> เพิ่นก็เป็นผีใส่หลังเนาะพี่น้องเอ้ย เฮาก็แบบยากๆนิดนึง แฮมส้มซ้ำให้มันแล้วนาไฮ่นี้เนาะ
ดำนาแล้วมันฮ้อนแดด มันแสบ
ดำนาแล้วแบบฮ้อนแดดแล้วมันแสบเนาะ แล้วแบบก้มบ่ได้พ่อพี่น้องเอ้ย มันเจ็บ เฮาก็มาเบิ่งมาชมกันเนาะ เนาะพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็สิดำนา
อ้ายก็จับกล้อง
อ้ายเพิ่นก็จับกล้องให้พี่น้องเอ้ย ดำนานำกันเด้อ ดำนาอันนาเมียง นาบ้านเนาะ นาใกล้บ้าน วานดำไฮ่บักใหญ่เลย เมื่อยเมื่อย อ้ายเพิ่นก็จับกล้องไว้เนาะ อ้ายเพิ่นดำบ่ได้เนาะ เป็นผีใส่หลัง
หาหน่อไม้
มื้อนี้เฮาสิได้กินแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย ถ้าเบิ่งคลิปแกงหน่อไม้อีกเนาะ มื้อนี้สามคลิปเรียนเลย กดพุงก่อน กดไว้ก่อนนะกล้อง พี่น้องใส่ผ้าปิดปากเอา ฮ้อนๆ แต่มันก็บ่ได้แข็งบ่ได้พ่อพี่น้องเอ้ย พอดีดำ วานนี้ไฮ่นะแห้งอ่อน ไห้ใหญ่ๆพ่อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้จักสิแล้วหรือบ่
บ่แล้วก็ต้องแล้วติ
บ่แล้วก็ต้องแล้ววันนี้ยังแล้ว
แดดก็บ่ได้ขึ้น
ยามอีกก็ได้ อ้ายเพิ่นจับกล้องให้พี่น้อง เพิ่นดำบ่ได้ กินแกงหน่อไม้นำกันมื้อนี้ ดำนาแล้ว
ประมาณตอนบ่ายๆพุ่นแหละติ ถึงสิได้ขึ้น
วันตอนบ่ายๆพุ่นแหล้วพี่น้องเพิ่นจะได้ขึ้น เพื่อนนี่ค่ะแล้วบ่เนาะ ต้องให้แล้วเพื่อนนี่พี่น้องมืดนึง ตอนเที่ยงนี่
ดำไปแล้วเฮ้ย มันอยากสิแล้วบ่ได้คิดใส่มันเนาะ
บ่แล้วก็มัน แม่น
ดำไปเรื่อยๆ
บ่แล้วก็ขึ้นนะ ถึงเวลาเลยเนาะ
ขึ้นแต่ละมื้อก็ประมาณบ่ายเที่ยงพู้นแหละ บ่เคยดอก11 โมง <laughs> มีแต่รอบบ่ายเด้อ
ได้นาทีได้
ห้ากับสอง
ท้องวิบ่จ๊ะ
บอกมาเนาะ แดดฮ้อนนี่พี่น้องเอ้ย เพิ่นซื้อค้าตั้งกล้องมาเนาะ เอาวันนี้เข้าบ้านแล้วเพิ่น ค้าตั้งกล้องอยู่นา ดำนาบ่ไหวดอกพี่น้อง พอไปพอมา ทำสินะ พอก่อนก็ได้
งามบ่3 นาที
ไปทำสิ
ห้ากับได้สอง
<laughs> เอาอีกก็ได้ ถามกันอยู่เนาะว่าจักนาทีนาทีบ่พี่น้อง
อ้ายก็บ่ได้จักเนาะพี่น้องเอ้ย
อ้ายเพิ่นบ่จักเนาะ จักนาทีจักนาทีอยู่ <laughs> แดดแฮงอะไรนี่ค่ะ ที่แหละผมพี่น้องชีวิตชาวนาเนาะ
หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินติ
แม่นหลังสุดท้ายน่ะชีวิตดินเขาห้องว่าชีวิตการดำนา ชาวนาพี่น้อง ค่ำก็บ่ได้ยืนคืนก็บ่ได้อยู่คือคน ยังไง อันอาชีพอันนั้น <laughs> อาชีพพนักงานบ่ ว่าไปแล้วพี่น้องเอ้ย แดดแห้งอะไร วันจนอยากเป็นลม มื้อนี้ใครแน่เนาะ
แต่คือกันนั่นแหละ
อะไร วันนี่ค่ะดำนาตูนะ เอ้ยบ่ผิด ดำให้นั่น
ถ้าเฮาแล้วเฮาก็ถ้าเข่งยังบ่แล้วเฮาก็สิได้ไปช่วยเพิ่น
แม่นถ้าแล้วก็เอ้ยเข่งมาแล้วก็ได้ไปซอยพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าเพิ่นก็มาช่วยเฮาตอนนั้น
เพิ่นมาซอยน้องปานีตอนนั้นเด้อค่ะ
ตอนนี้เพิ่นยากป้าเพิ่นบ่
ตอนนี้
เข้าโรงหมอ
ป้าเขาหมอเลยยากเนาะก็เลยแบบ บ่ได้ดำนา
หา เอื้อยน้องไปช่วย เพิ่นก็หาซุมเฮาเฮาก็สิได้ไปช่วยเพิ่นคือเว้าหั้นแหละ ถ้าไปเบิ่งคลิปอยู่นาซาเข่งเด้อพี่น้อง เฮาก็บ่ได้ค่อยได้ไปเนาะบ่เคยไป
เพราะว่าแต่ละปีเราก็แล้วก่อน เนาะเอ้ย นาเราหน่อย
อันนี้ก็คำป้ารับบ่ป่วยก็
อันนี้ป้าบ่ป่วยแล้วก็เขาแล้ว
แล้วก่อนเฮาอีก เฮาก็สิไปเบิ่งกินแกงหน่อไม้หลายอยู่นาเพิ่นเนาะ
ละปีบ่ได้เว้าแล้วไปรับจ้างเพิ่นน้อง รับจ้างเกี่ยวข้าวดอกน้องปานี
เมื่อถึงอย่างมันไม่ครับ
ได้บ่ได้ไหม
เอาแหละ
เบิ่งตื่นเลย
น้องปานีก็หาน้องใหม่มาเพิ่นเนาะ สิแกงกินเที่ยงนี่แหละ เอาเลยพากันพายเนาะ
มันมากมันใส่มันสิว่า สูงมาดุเหรอ
ยามนี้มันก็บ่อึดไปได้หน่อไม้กะคุยหน่อย แล้วก็พอแกงเนาะมื้อนี้
พอ
แม่น้องปานีหาซับในนี่แหละ
จะทำให้ยังพอ
กับอยู่ห้วย
อยู่มันอยู่นะอยู่นะ
ลายเติบ ถ้า
จะทำให้นะ
แกงกินตอนอันนั้นแล้วเนาะ
เอามาหาหน่อไม้ไปขาย เออพี่ได้พาเราใช่เลย
มื้อนี้ ก็หน่อไม้
โอ้เล่มาเลยฮะ อืม
อันนี้นาเมลี เฮาก็สิ
กินยังน้อยมันก็อยู่นะผู้ใด
ลงดำนาคือเก่า พอมายามแลงผมน้องมาคอกมาคอ กินขนม ยังดันอยู่ ขาจังกล้องเขาไม่เลิกขาจังกล้อง <laughs> ไอ้ปัง กินขนมเด้อ
กินน้ำโค้ก
เสียงก็เอกอักเอกอักไม่ได้จงได้
<laughs> เดี๋ยวมันให้ลงมาอีกเฮ็ดอะไร
ลงสุดนี้เลยเพื่อนพี่น้อง เล่นมาแล้วรักสาม
ข้อยก็บ่ฮู้ดอกว่าเจ้าไปไสบ่ <laughs> ข้อยอยากบอก
แม่น <laughs> ครับผมก็ไปใช้พ่อแม่น้องอยากบอกว่าเอามา ดำแถวนั้นน้องปานีไปถ่ายพ่อแม่น้องเอ้ยโทรศัพท์เบิดแบต เมื่อคืนบริษัทแล้วก็เบิดแบตเลย ประมาณตอนแรงเอาไป เอาสิลงดำนาอะไรพ่อแม่น้องเอ้ย มือหนึ่งจับมือหนึ่งดำบ่ <laughs> ตายตาย ลงดำนานำกันเด้อพ่อแม่น้องบัดนี้ เห็นเอาก่อนมาอีกแล้วหน่อย
โคอีกแล้ว
กินโคกอีกแล้วกินแต่โคกเนาะน้ำอื่น เขาบ่เปิดหันเลย
เอื้อยกับท้องอืด
<laughs> กินแต่โคก
กินโคก
ใกล้สิแล้วแล้วพ่อแม่น้องได้แฮมบักใหญ่หนึ่ง
อากะลงบ่มีผู้คาด
แม่นวิวคาดอ้ายเพิ่นก็เป็นผีเพิ่น
เชสัตว์ปัทวีคาดเพื่อที่แล้วนี่ก็ได้ให้
<laughs> ให้ดิอะไรให้อะไรนี่
เอาเออแก่พี
<laughs>
เจ็บแฮงแล้วอะ
ดีเนาะได้ครึ่งหนึ่งพี่น้อง ก็ยังเหลือปักหลายหนึ่งเนาะเพื่อสิแล้ว
บ่ลายปานใดดอกอดเอา
แม่น เฮาก็บ่ได้ถือขาตั้งกล้องคือว่าดิ
จะหน่อยสิหาอันขาตั้งกล้องไหม
<laughs> จังไดก็เอาหาขาตั้งกล้องพ่อพี่น้องเอ้ย เอาผู้เป็นผีแหละ <laughs> เบิ่งแหน่
มาเด้อกินโคกเด้อ
ขนาดใส่ตีรถก็นั่งหยุดนั่งหยุดอยู่ อ้ายเนาะวันนี้เนาะเราเป็นผีใจหลังพ่อพี่น้องเอ้ย
ใส่เป่าไป
กินโคกอีกแล้วกินแต่โคกเนาะชีวิตนี้
เบิ่งเหือกันย่อยชะตา
แซ่บบ่เนาะ
แซ่บมาเด้อมาเด้อ
แล้วก็มีสมาชิกใหม่เนาะคือ
บ่าวดำหัวยาง
บ่าวดำหัวยางพ่อพี่น้องเอ้ยเพิ่นลงมาซอย
ว้าว เออไหน
<laughs> มาเด้อมากินเด้อ กล้วยทอดเนาะ
ขนาด5 โมงแลงยังแดดปานนี้
<laughs> หาว่าไง เอื้อยพี่น้องก็เป็นมือตั้งกล้องให้พี่น้องมาดำน้ำกันยามแรงได้สิแล้วหรือบอกมือนี่ให้นี่
แดดแฮงเนาะ
ที่คาดกะจะเจ็บอ่อนแอดบ่ ฮะอ่อนอยู่พ่อพี่น้อง บรรยากาศคือแรง
ทางนั้นก็เพิ่นก็สิสุดแล้วเนาะ
ดำน้ำน้ำอ่อนเลย
เพิ่นก็ใส่สุดลงเลยเพิ่นว่า
<laughs> ทางมาแต่ละซาน
ยังหลายเติบเนาะบ่ทันได้แล้ว ตัวที่แล้วก็ หลายพอสมควรเนาะ เบิดก็150เนาะพี่น้อง
เงินหุ่มแล้วพ่อพี่น้อง
โอ้ ทางนั้นก็ใส่ขาสั้นเลยเนาะ
<laughs> มินหมูบอกเจ้าดิ
หมูใช่
หมูมึงหันพังบอกอันนี้
ว้า
มึงอย่าเว้ากูตีหัวมึงฮะ
พัง พังเป็นปีเลย
เป็นปีก็อย่าแล้วมันหมิ่น รถไทยไทยขึ้นมาให้ได้สะตัวความกุ้มจะตายอะ หักก็ยังออก
พังหมูนี่ฉันไม่รู้นะ เพราะว่าฉันไม่ได้อยู่บ้าน
แม่นดอกนางนุ่นว่าโตพัง
กูพังมา
โอ๊ย
โอ้ย
ทางน้ำมันก็จบ
โอ้ย
บ่ได้ผังหมู
จะได้ โอ้ยหมูแต่มาไว้น้องมินจนจะตายดำนากันหมดแล้ว
มาก็บ่ได้พังอันนี้เลยว่ะ
เอื้อยเผ็ดว่ะ
พังอยู่หัวหน้า
อันนอกปนี้ว่ะสูตรเอาให้มันเบิดเบิดมันก็ตายแล้วนะเผื่อเบิดกินนินบ่แม่น อู้คนได้บ่แม่นอันมาห้องกินอัน เพียงเนาะห้องกิน
บ่ แม่นเครื่องดูดฝุ่น
แม่นสิเป็น ถูเพิ่นมันเบิดโทบ่รู้สักตายไปเข้าโรงพยาบาลเลยพ่อน้อง แล้วนานกันพ่อน้อง บางที
5-6 โมงแลงแดด
แล้วหรือว่ามือนี้แล้วหรือบ่แล้วทุกคน ขอเสียงแหน่
นั่งอยู่
เอากระทามเลยเนาะ
เขาเสือยนายนายเจ้าไป นายเห็นนะ
มืออื่นต่อไซเอื้อย
มื้ออื่นนะ
เออ
ย้านไปนาสาวเข่งอยู่
บอกเฟน้องน้องปนี้ไม่ได้พักอีกแล้ว
ไปช่วยเพิ่นมื้อหนึ่ง
ไม่ได้พักอีกแล้วพ่อน้องเอ้ย ไม่ยากแหละ เอ้ยเข่งเพื่อนยังมาสอยน้องปนี้
สิไปกินหยังเด้เพิ่นสิ
จักกูได้แกงหน่อไม้ให้กิน กับตำมะคุ่งพ่อน้องเอ้ย
กระเพาะกระนูน
โอ้กินไปได้สดห้อนคอตัวเองตาย
ทางหน้าจนแก้ส่งพี่น้องกระเพาะนูน
แม่ท้องสั่งนะแม่
ทาง
ทั้งนั้น
สาวบ้านโพ
กระเพาะ
ใช่
เจ้าไพ่สั่งกระเพาะนูนจะแก่ส่ง เวียด
ทางบ้านโพไซพักผ่อนนะบ่ขอเสียงแน่
อี เลย เจ้าซองเล็กซองบ่ได้ลงซ้ำคลิปนะพ่อแม่น้องเอ้ยเสียใจ ญาติมาตัดเล็กลิกยังก็เฮ้ยห้อง
อย่ามันติดลิขอันพะอะนะ
เออติดลิขสิทธิ์บ่
อย่ามันผิดลิขสิทธิ์กับเจ้า
ก็จะ เลยอย่าซะ หลบ
พอได้แล้ว
พี่น้อง ตอนนี้น้องปานีก็ขึ้นแล้วเนาะ ค่ำแล้ว 6 โมงพอดี สี่ค่ำแล้ว ตะเว็นก็สิตกแล้ว พี่น้อง ค่ำค่อยลงมา
เมื่อก็โคมเลยแล้วในเพจ
นี่ ตอนนี้ก็สิแลงเหลือน้อยหนึ่งเนาะ น้องปานีก็สิปิดคลิปส่ำนี้เนาะพี่น้องผู้
มาแขวมันละบางใหญ่เต็มปาก
ไฮ่นาน้องปานีก็บักยังนูผู้
พูดมันถูกนะว่า
ผู้ ผู้ เนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้กะน้องปานีก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะ
เต้น แขวเต้ไม่ถือกับแขว
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องปานีเฮ็ดคลิปใหม่ต่อไปเด้อ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องปานีสาวลาว สบายดี บ๊ายบาย
แม่น
แน่นมันอืดแล้วนะ